เพิ่งเริ่มรายการกลิ่นปากก็ เหม็นแล้วอ่ะต้องหาตัวช่วยซะแล้วครับนี่ หอมสดชื่นมากเลยครับนี่นะครับอันนี้คือหมากฝรั่ง Lotte Xylitol เป็นหมากฝรั่งที่มียอดขายอันดับหนึ่งเลยนะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีส่วนผสมของไซลิทอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ลดการสะสมของ plaque ด้วยไม่มีน้ำตาลเพราะว่าความหวานเนี่ยเป็นความหวานจากธรรมชาตินะครับไม่ทำให้ฟันผุแน่นอนครับเคี้ยวแล้วทำให้มั่นใจว่าฟันสวยปากสะอาดสดชื่นทุกคนรู้ไหมครับว่าในช่องปากของเราเนี่ยมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า Strep mutans นะครับตัวนี้แหละเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ฟันเราผุนะครับแต่ถ้าเกิดเราเคี้ยวหมากฝรั่งที่มีไซลิทอลอย่างนี้นะครับสารไซลิทอลเนี่ยจะไปลดปริมาณของเจ้าแบคทีเรีย Strep mutans แล้วก็ลดปริมาณของ plaque ด้วยนะครับแถมไซลิทอลเนี่ยยังทำให้น้ำลายของเราทำงานได้ดีขึ้นครับช่วยเพิ่มการสะสมของแคลเซียมนะครับเสริมความแข็งแรงให้กับผิวเคลือบฟันของเราครับเห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าช่วยดูแลช่องปากแบบจัดเต็มจริงๆเลยนะครับควรจะมีติดตัวติดกระเป๋าไว้ทุกคนเลยนะพกง่ายด้วยนะครับนี่ไปไหนมาไหนเวลาเจอใครก็จะได้มั่นใจนะครับมีหลายรสชาติให้เลือกด้วยนี่มีสีม่วงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับสามารถหาซื้อหมากฝรั่ง Lotte Xylitol ได้ที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลย Lotte Xylitol เคี้ยวซะไม่ทำให้ฟันผุสะอาดสดชื่นแล้วเราไปเจอกับแขกรับเชิญดีกว่าครับ